ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับอัปเดตประจำสัปดาห์ของ เจ็ด บาปนะครับผมก็เป็นอัปเดตสั้นๆเนาะระหว่างรอตัวละครใหม่นะครับก็เป็นอัปเดตประจำวันที่ เจ็ด เดือนห้านะครับหรือก็คือพรุ่งนี้นั่นเองนะครับผมจะเริ่มตั้งแต่ แปดโมงจนถึง สิบโมงนะ ถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยเราก็ไปดูที่อัปเดตแรกกันเลยแล้วกันนะครับอัปเดตแรกก็จะเป็นกิจกรรมใหม่นะครับเขากดใต้ดิน collabo เจ็ดบาปนะครับผม collab กับผู้กล้าโล่นะครับจะเริ่มตั้งแต่วันที่ เจ็ด จนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะ สามารถเข้าได้ผ่านเมนูเขาวงกตใต้ดินด้านล่างขวาหน้าจอต่อสู้นะครับใช้พลังงาน สามสิบ ครั้งต่อการเข้า หนึ่ง ครั้งนะครับผมผมคิดว่าเขาวงกตรอบนี้ไม่น่ายากนะ อ่าถ้าเกิดใครที่มีตัว collabo กันแล้วเนี่ยคิดว่าถ้าเปิดเจอพวกตัว collabo เนี่ยเขาวงกตซีซั่นนี้ก็น่าจะง่ายนะครับปกติเขาวงกต ใต้ดินของพวกตัว collab เนี่ยมันจะไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับถ้า แต่ผมไม่แน่ใจว่าต้องมีพวกตัว collab อยู่ใน อยู่ใน ไอ ดี หรือเปล่านะครับถึงจะเจอนะ อันนี้ก็ยังไงก็อย่าลืมไปเล่นกันด้วยนะครับผมนะในส่วนของไอเทมแลกเปลี่ยนเนี่ยก็จะมีตั๋วอ่าตั๋วสุ่มเพิ่มอีกสิบใบนะครับผมใครที่ อ่ายังเปิดไม่ครบหกร้อยก็สามารถใช้ตั๋วตรงนี้ไปแลกได้นะครับผม นี่เลยนะสิบใบนะครับนี่ก็อย่าลืมไปทำกันด้วยนะแล้วก็ต่อมาจะเป็นกิจกรรมภารกิจ Step Up Collabo Return นะครับผมวันที่ เจ็ด จนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะ ก็จะมีทั้งหมด แปด step นะครับแล้วก็ ให้เคลียร์ไปเรื่อยๆนะครับผมก็จะมีด้วยกันทั้งหมด สาม ภารกิจแล้วก็ สาม รางวัลนะครับให้เคลียร์ยังก็ลืม อย่าลืมไปทำกันด้วยนะแปด step นะครับผมก็มีของอัปเกรดตัวละครเยอะแยะเลยนะแล้วก็ต่อไปจะเป็นกิจกรรม boost สงครามสัตว์อสูรนะครับผมกิจกรรมลดพลังงานสงครามสัตว์อสูร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตั้งแต่วันที่ เจ็ด จนถึงวันที่ สิบสี่ เดือนห้านะครับผม ก็จะอ่ากิจ รางวัลการันตีสัตว์อสูรชั้นสามเป็นสองเท่า ก็คืออ๋ออันนี้สัตว์อสูรผมนึกว่าสงครามบอสโอเคสงครามสัตว์อสูรนะครับยังไงก็อย่าลืมไปลงกันด้วยนะครับสำหรับใครที่ขาดของทำอาวุธศักดิ์สิทธิ์ชิ้นไหนของใครนะครับตอนนี้ชั้นสามเนี่ย drop สองเท่านะครับผม ก็ใช้เรียกว่าลงน้อยลง เอ่อเท่าเดิมนะครับแต่ว่าได้ของมากขึ้นนะครับผม ก็ลดระยะเวลาในการหาของได้นะสำหรับ ตัวที่จะทำอาวุธศักดิ์สิทธิ์นะครับคิดว่าตัวที่ไม่น่าเพิ่มน่าจะเป็น ตัวล่าสุดนะครับมันจะมีเพิ่มแค่นกนะครับแล้วมีกวางแล้วก็จะมีสกาวฮาติแล้วก็มีงูนะครับ ส่วนกระรอกนี่ไม่เพิ่มนะ ก็ประมาณนี้นะครับผม สุดท้ายแล้วเนี่ยก็จะเป็นกิจกรรมแจกเพชรฟรีในหอคอยโซกาเลสนะครับสายสืบเลื่องชื่อสารทาสนะครับสองเม็ดใครที่เพชรไม่ค่อยพอใช้ก็อย่าลืมไปทำกันด้วยนะครับผมสี่เม็ดเฉยนะครับแล้วก็ตามหาเล่าเรื่องชื่อนะครับผมก็อาทิตย์นี้ก็สี่เม็ดนะยังไงก็อย่าลืมไปทำกันด้วยนะครับ อ่าก็ประมาณนี้สำหรับอัปเดตสั้นๆของเราสัปดาห์นี้นะครับผมแล้วเจอกันอัปเดตหน้านะ คิดว่าน่าจะเป็นตัวละครตัวใหม่นะครับตามที่เขาปล่อยหลุดมาหรือเปล่าอันนี้ก็ยังไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวรอดูกัน อ่าถ้าเกิดมีข้อมูลตัวใหม่มาเนี่ยผมก็น่าจะสรุปข้อมูลลงวันศุกร์นี้นะครับผมเดี๋ยวมารอดูกันแล้วกันนะครับว่าตัวอะไรจะเข้านะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ